ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่อัปเดต Minecraft Bedrock Edition Beta ตัวเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบแปดจุดสิบจุดสองหก นะครับ ก็เป็น beta ของ Dividend Update นะครับ ก็บางคนก็อาจจะเรียก Divide นะครับ ก็ผมขอเรียกว่าจะเรียกออกเสียงแนวแบบอังกฤษนิดนึงนะครับว่า Dividend นะครับ ก็มันออกเสียงอย่างนี้ และถ้าถามว่าผมเป็นใครนะครับ ผมก็เป็น content creator คนหนึ่งนะครับ ก็มาถ่ายคลิปแทนพี่เฟิร์สนะครับ พี่เฟิร์สก็ถ้าถามว่าพี่เฟิร์สหายไปไหนนะครับ ก็พี่เฟิร์สก็ถ้าใครได้เห็นที่ช่องแท็บชุมชนนะครับ เรื่อง Minecraft Bedrock แท้นะครับ ซึ่งผมใช้ Bedrock แท้โหลดจาก Play Store นะครับ พี่เฟิร์สก็กำลังเก็บตังค์เพื่อที่จะซื้อ Minecraft Bedrock Edition นะครับ ก็ผมก็จะไม่ถ่ายคลิปแทนเนาะก็อาจจะมีการเล่นเกม การเล่นมินิเกม และก็การอัปเดตของตัว Snapshot ของ Java Edition นะครับ หรือและรวมถึง Beta ด้วย เรามาดูการอัปเดตกันดีกว่านะครับ อย่างแรกนะครับก็เราจะไปดูการอัปเดตของภายในเกมเลยนะครับ หลักๆก็จะมีอยู่ในเกมอ่ะนะ Let's go สิ่งมีชีวิตที่ผมจะมาให้ดูเป็นอันดับแรกนะครับ ที่เพิ่มตั้งแต่เวอร์ชันที่แล้วนะครับ ก็ก็คือกบนะครับ กบในที่นี้นะครับ ก็เดิมนะครับ มันยังไม่มีเสียงนะในเวอร์ชันที่แล้วในเวอร์ชัน beta หนึ่งจุดแปดจุดสิบจุดสองสี่ beta นะครับ ตอนนี้เป็นจุดสองหก beta แล้วนะครับ ก็กบก่อนหน้านี้ไม่มีเสียงนะครับ คือเสียงที่มันได้ได้ยินนะครับ คือได้ยินเลยก็จะเป็นเสียงแบบผู้เล่นได้รับ damage เงี้ย แต่ว่ากบคือก็คือมันเป็นเสียงอย่างนั้นอะแต่ว่าตอนนี้กบมีเสียงเป็นของมันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพยายามให้ทุกคนได้ยินนะ เนี่ยครับ มีเสียงผมต้องตีมันอะทุกคนจะได้ได้ยินชัดเจน นี่นะคะ เสียงกบก็มีเสียงแล้วนะ ซึ่งเวอร์ชั่นที่แล้วผมแบบมันไม่ค่อย accent เท่าไหร่เลยมันไม่ มันไม่สมเหตุสมผลอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือกบอะ คือกบมันกินในเนี่ย ผมจำไม่ได้เขาเรียกอะไรวะ แป๊บนึงนะผมหาแป๊บนึง โอเคครับ ในตอนนี้ผมก็หาเจอแล้วนะ คือผมหานานมากนะครับ อันนี้ผมจะทบทวนก่อนนะ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่รู้นะ ถ้าใครดูดูช่องพี่เฟิร์สนะครับ ก็กบจะผสมพันธุ์กันด้วยเจ้าสิ่งนี้นะครับ เขาเรียกว่า sea glass นะครับ ก็นี่แหละสิ่งที่ผมบอกไม่มี accent นะครับ คือกบ กบปกติมันจะกินไอ้นี่ใช่ไหมครับ ไอ้ทราย เอ้ไม่ใช่ทราย ไอ้ไอ้แมลงวันกับหิ่งห้อยใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ยคือมันให้หญ้าน้ำครับ ในการผสมพันธุ์ แล้วเมื่อมันผสมพันธุ์เสร็จแล้วอ่ะ เนี่ยมันจุบุจุบุกันแล้วไอ้ตัวหนึ่งครับจะเดินลงน้ำนะครับ อันนี้ผมทบทวนให้นะ มันตัวหนึ่งจะเดินลงน้ำเพื่อไปวางไข่ครับผม และนี่ครับ นี่คือไข่เต่าครับผม แล้วแบบถ้ามีน้ำกะทินี่อร่อยแล้วเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่นะมันไอ้นี่ขนมไข่เต่า หลังจากที่กบได้วางไข่เต่านะครับ ก็ไข่เต่านะครับ อีกสักพักหนึ่งมันจะทำการแตกตัวนะครับ แล้วก็กำเนิดเป็นลูกอ๊อดนั่นเองนะครับ รู้สึกว่าลูกอ๊อดหนึ่งตัวจากไข่หนึ่งหนึ่งบล็อกนะครับ จะเกิดลูกอ๊อดสามตัวนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือหน้าตาของลูกอ๊อดนะครับ และไม่ใช่แค่นั้นครับผม ลูกอ๊อดนั้นยังสามารถเก็บลงถังได้ด้วยนะครับ สามารถเคลื่อนย้ายนอนได้ด้วยนะครับ และสามารถย้ายไปวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับผม เป็นอะไรที่แบบ น่ารักอยู่นะ ลูกอ๊อดเหลี่ยมๆหน้าตาแบบนี้น่ารักเหมือนกันนะครับ อ่าแล้วก็ลูกอ๊อดนะคะ ไม่ว่าจะเกิดที่ไหนนะครับ ก็เมื่อมันกลายสภาพเป็นกบอะไม่ว่าเกิดที่ไหนอะมันจะ อ่าเปลี่ยนสีไปนะครับ ก็อย่างตรงนี้นะครับภูมิประเทศตรงนี้ก็จะเป็นอ่า desert biome เนาะกบน้องกบก็จะเป็นแบบกบเขตร้อนนะครับ ส่วนกบ ผมถ้าไป biome อะไรวะ ผมจำไม่ได้อะอะไรผมจำชื่อ biome ไม่ได้นะครับ ก็มันจะเป็นกบสีส้มๆนะครับ อันนี้กบสีขาวนะ เดี๋ยวผมไปหา biome นู้นแป๊บนึงโอเคครับ ผมหา biome มานานมากนะครับ ผมก็ หาไม่เจอนะครับ ผมก็เลย ที พี มานะครับ ซึ่งผม ที พี มั่วนะครับ ก็มาเจอ biome ที่ผมต้องการพอดีนะครับ biome นี้ ก็ถ้าเกิดว่าน้องกบเกิดที่ biome นี้นะครับ น้องกบก็จะออกมาเป็นหน้าตาน้องกบสีเขียวนะครับ อุ้ยแหลกโอเค ก็น้องกบก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นสีเขียวนะ ก็ไป biome ทะเลทรายก็จะเป็นสีสีขาวนะครับ ถ้าเกิดเป็น biome ปกติ biome สีแบบมีหญ้า biome jungle นี้ก็จะเป็นสีส้ม ส่วน biome snow ก็จะเป็นสีขาวนะครับผมน้องกบน่ารักมากเลยอะต่อไปนะครับ ผมก็จะมาพูดส่วนของอัปเดตเวอร์ชันนี้กันเลยดีกว่านะ มันก็ไม่เชิง มันก็มีอัปเดตแหละ แต่มันก็มีบางอย่างที่มันเพิ่มเติมเข้ามาของ Bedrock นะครับ ซึ่งผมจะบอกอย่างไงเดียมันไม่เชิงว่ามันเป็นของใหม่นะครับ เพราะผมอะไปชินกับ Java ไง แล้ว Java คือมันมีฟังฟีเจอร์นี้อยู่แล้วนะครับ Bedrock เพิ่งจะมีอะครับ Bedrock เพิ่งจะมีจริงๆ ก็คือ iron golem นะครับ ถ้ารับ damage เยอะๆนะครับ ถ้ารับ damage เยอะๆ golem มันจะมีรอยร้าวครับผม มัน มันเป็นสิ่งที่ไม่บอกว่าไม่เชิงเป็นของใหม่อ่ะ ไม่ใช่อัพเชิงอัปเดตใหม่อ่ะครับ คือ อันนี้พูดจริงก่อน อันนี้พูดจริง ๆนะครับ นะครับ คือเนี่ยเห็นปะมันมีรอยร้าวแล้วเห็นไหมครับ มันจะมีรอยร้าวแล้ว มันเป็นสิ่งที่ Java มันมีเดิมมันมีอยู่ก่อนแล้วนะครับ อ่า มัน มันเป็นรอยร้าวที่ ก๊อป Java นะครับ โอเค ก็ส่วนวิธีการซ่อมแซมนะครับ ก็คือการเอา Iron Ingot นะครับ เอากดคลิกขวานะครับ หรือกด Repair ก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการซ่อมแซม iron golem นะครับผม ก็อันนี้ก็เป็นการวิธีซ่อมแซมนะ มันเป็นสิ่งที่ Java มีอยู่ก่อนแล้วนะครับ ก็คือเจ้าบล็อกสามบล็อกนี้มันเรียกว่า Pearlescent เนาะ เอ่อ Per Pearlescent Pearlescent นะครับ Pearlescent อะไรสักอย่างไม่รู้ผมอ่านถูกไหมนะ Pearlescent อันนี้ก็เป็น Pearlescent สีชมพูนะครับ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อันนี้เป็น Warden เหรอ Warden Fog Life นะครับ แล้วอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ อะไรละ Fog Life อ่ะ โอ้ ผมไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรอ่ะ แต่มันผมรู้สึกไม่เคยเห็นในตัวอย่างของ Dividend Update นะครับ ก็มันก็จะเป็นบล็อกหน้าตาบล็อกแบบนี้นะครับ ก็เป็นบล็อกที่เรืองแสงอ้อ วางที่ทางไหนมันก็จะนอนที่ทางนั้นเหมือนกันนะครับ โอเค โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ปิด Smooth Lighting ไปแล้วนะครับ ก็จะได้เห็นกันชัดเจนนะครับว่าแสงที่ได้จากบล็อกเนี่ย มันได้ไกลแค่ไหนนะคะ มีระยะเลเวลเท่าไหร่นะ ผมจะวางตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสาม บล็อก หรือว่า สิบสาม บล็อกวะ เดี๋ยวผมขอลอง test ดูอีกทีนึงนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสาม ครับ แสดงว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมันมีมันมีเนินครับ แล้วถ้ามันไม่มีเนินล่ะก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสาม บล็อกครับผม สามบล็อกนี้นะครับ ก็เป็นบล็อกใหม่นะ ระยะแสงให้นะครับคือ สิบสาม บล็อกนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ก่อนที่จะจบนะครับ ผมลืมบอกอย่างหนึ่งนะครับ ของน้องกบกันนะครับ น้องกบก็สิ่งที่มันไม่มี accent อีกอย่างหนึ่งก็คือปกติในชีวิตจริงคือกบมันกิน หิ่งห้อยกับแมลงวันใช่ไหมครับ หรือยุงนะครับ ก็มันไม่มี accent เท่าไหร่ตรงที่ว่ามัน มันจะกินสลามครับผม ซึ่งสลามที่ผมหมายถึงไม่ใช่สลามตัวใหญ่แบบนี้นะครับ เป็นสลามตัวเล็กๆเนี่ยแหละครับ เป็นสลามตัวเล็กๆนะครับ ไม่ใช่สลามตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับ สลามตัวใหญ่อ่ะ มันไม่กินหรอกครับ สลามตัวใหญ่มันไม่กินนะ มันต้องกินแบบตัวเล็กแบบเล็กมากๆครับ มันถึงจะกินนะ อ่ะฮะ แล้วมาดูกันนะครับว่าน้องกบนี่ครับ มีตัวหนึ่งเดินไปหาแล้วนะครับ มันดูดเข้าไปครับ เห็นไหมครับทุกคน มันกินแล้วมัน มันคือมันจะแลบลิ้นไปแล้วก็พุ่งไปหาสลาม แล้วสลามมันก็คือหายไปเลยครับผม มันไม่ได้เหมือนโจมตีอ่ะ แล้วคือมัน drop slime นะครับ ก็อันนี้ผมลืมพูดของเวอร์ชันที่แล้วนะ มันเป็นเป็นตั้งแต่เวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดสิบจุดสองสี่ beta นะครับ ก็ นี่นะครับ เดินมาแล้วดูดไปละนะครับ อันนี้น้องก็น่ารักนะ น่ารักมากครับ เออ ผมว่าน่ารักนะ เดี๋ยวให้ให้กินอีกรอบนึง อย่างน้อยก็เป็นอาหารให้น้องกบนะครับ จงเป็นอาหารให้น้องซะ เอาละครับ ไอตัวนั้นนี่แย่งไปหมดเลยอ่ะ <laughs> แย่งสลามตัวนี้กิน โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับอัปเดต Minecraft หนึ่งจุดแปดจุดสิบจุดสองหก Beta นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบใจก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้พี่เฟิร์สให้ถึง หนึ่งหมื่น Subscriber ด้วยนะครับ ก็ กดโปรดอดทนรอพี่เฟิร์สกลับมาด้วยนะครับผมก็ไปติดตามผลงานผมแทนพี่เฟิร์สไปก่อนละกันนะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ